กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
เพื่ออรรถรสในการรับชม กรุณาใส่หูฟังด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
กินไปเรื่อยๆ พอแล้ว วันนี้เราอยู่กับคุกกี้แบรนด์ Daddy's Home Bakery เขาเป็น feel แบบอเมริกัน home baker คุกกี้สไตล์อเมริกัน ความเจ๋งของร้านนี้นะครับ ก็คือว่าเขาใช้ของที่แบบมีคุณภาพจริง ช็อกโกแลตเนี่ยเขาใช้ช็อกโกแลต import จากเบลเยียม เนยเนี่ย Grass Fed French Butter ก็คือเป็นเนยที่มาจากวัวที่เลี้ยงระบบเปิด ได้รับการเลี้ยงดูตามธรรมชาติ
แล้วพอน้ำนมที่จะเอามาทำเป็นเนย
มันก็จะดี มันก็จะสด มันก็จะมีคุณภาพ วันนี้เรามากัน 3 เมนูวันนี้ อันแรกนะครับ Triple Load Chocolate Chip
น่าสนใจนะ
นี่คือเมนูนี้ ความเจ๋งของอันเนี้ยก็คือเขาเป็น 3 ช็อกโกแลตด้วย ช็อกโกแลต 3 อย่างไม่เหมือนกันแล้วมันรวมอยู่ในชิ้นเดียว
น่าสนใจนะ
น่าสนใจ อันที่ 2 Cornflake Oatmeal Raisin Cookie ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้เอาไปเขาเรียกว่าออกบูธที่ MasterChef Asia ถือว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างจะดัง
เพราะว่าทุกคนให้ความ
ทุกคนให้ความสนใจกับตัวนี้มาก ตัวที่3โอ้วันนี้ชื่อเท่มาก Heart of Darkness หัวใจมืด โอ้โหกูแปลซะน่าเกลียด
ใจดำ
คือใจกลางแห่งความดำความลุ่มลึกความแบบน่าค้นหา ตัวนี้เนี่ยความพิเศษก็คือเป็น double chocolate chip สไตล์นิวยอร์กแล้วก็มีเขาเรียกว่า soft chocolate แล้วก็มีกลิ่นเขาเรียกว่าโน้ตของกาแฟ
กัดไปคำแรกเนี่ย คุณจะได้รสสัมผัสแบบสนุกสนาน เพราะว่าจะมีหลาย ๆ texture ทั้งกาแฟไลทั้งกลิ่นรูปรสกลิ่นเสียงต่าง ๆ เข้ามา
คือเป็น
ในหนึ่งคำ
เหมือนบราวนี่หน่อยๆ ลองเลยปะ
อ่ะ ลอง
อันเนี้ยกลิ่นช็อกโกแลตชัด texture ดีนะ
คือข้างนอกเนี่ย
รู้เลยว่าช็อกโกแลตดี
ข้างนอกกรอบนะคะ ข้างในเนี่ยแน่นหนึบเหมือนบราวนี่อ่ะแต่เขาซ่อนรูปด้วย
แต่มันจะแห้งกว่าแล้วมีความกรอบมากกว่า
เขาซ่อนรูปด้วยภายนอกที่เป็นเหมือนแบบคุกกี้นะ
crispy มึงแก้มกับนม
จริงเหรอ
ดีมากสามารถ เป็นไงตัด
มันเล่น
นุ่ม
โอ้โหมันเล่นตลกกับลิ้นเราเหมือนกันนะ
อันนี้คอนเฟลกตัวที่ MasterChef Asia
คือแบบคือตอนนี้คอนเฟกอะเยอะมากคือเราเห็นว่ามันไม่ได้กลิ่น cinnamon อบเชย
MasterChef Asia มันจะขนาดไหน หืม
อืม
อร่อยจริงว่ะ อื้อหือ อื้อหือรสชาติมันซับซ้อน
เออ
มันซับซ้อนกว่าการเป็นคุกกี้อ่ะ
คือตอนเนี้ยมันมีกลิ่นมีรสที่มันแบบเป็นรสสัมผัสกรอบหนึบกรอบเปียก
ใช่ texture มันน่าสนใจมาก
น่าสนใจแล้วก็กินไปสักพักมีกลิ่นปุ๊บมีความเปรี้ยวของ
อืม ลูกเกด
ลูกเกดมาตัดในหนึ่งชิ้นน่ะเพื่อกินได้เรื่อยๆนะ
ตัวเนี้ยผมว่าจุดเด่นอยู่ที่ texture
ใช่เขามีหลาย texture ใน
มัน มันเหนียวมันแน่นมันกรอบมันแล้วมันซ้อนด้วยความที่มันเป็น layer อย่างเงี้ยครับ
มันมีหลาย layer มาก
เนี่ยมันเป็นแบบเป็นรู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 แบบมันรู้สึกมันมีหลายชั้นซ้อนอยู่นะอืม
ใช่ค่ะอ่ะตัวนี้เป็น triple chewy นะคะ
โอ้โหนุ่มอันนี้นุ่ม
อันเนี้ย soft cookie ที่เป้ยบอกอ่ะเพราะว่าเป้ยชอบโอ้โหทุกคนดูช็อกโกแลตดิคือแบบรู้เลยว่าเป็นช็อกโกแลตดีอ่ะเป็นความหนึบหนึบอ่ะ
อ่ะ อืม อื
โอ้โห
ม นี่อร่อยอันเนี้ย
อืม
โหยอร่อยจริงว่ะ
อร่อยมาก
อืม โหได้เพลินอ่ะ อยู่ในอันเดียว
คือตอนเนี้ยที่เป้ยเห็นเลยนะมีช็อกโกแลตที่น่าจะเป็นตัวช็อกโกแลตเบลเยียมแล้วก็เป็น white chocolate แล้วก็เป็น chocolate chip
คือวัตถุดิบเขาดีจริงๆใช่กินแล้วรู้เลยว่ามันไม่ใช่คุกกี้ที่เราแบบเคยกินมาทั่ว
เรารู้สึกว่าเขาใส่ใจ ใช่ มันทั่ว มันไม่มีทั่ว
มันไม่มีความทั่วไปแน่ๆ
มันมีความทั่วไปมัน
มันพิเศษ
รสชาติมัน
ใช่
unique ด้วยกลิ่นด้วยรสด้วยอะไรเหมือนเขาคิดมาแล้วแล้วเขาตกตะกอนมาเป็นสามตัวนี้
ใช่ แล้วเราไม่เคยได้กินรสชาติแบบนี้มาก่อนนะความรู้สึกเราอ่ะมันแบบเหมือนวัตถุดิบอะไรเขาเอาของแบบของดีมาจริงๆอ่ะเออ
อืม ที่เป้ยรู้สึกว่ามันไม่เลี่ยนมันอาจจะด้วยความที่มันเป็นเนยที่มันเป็นเนยที่พิเศษด้วยหรือเปล่าเป้ยก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมันขนาดที่แบบ
อ่า grass fed French butter
ใช่แต่ความหอมอ่ะมันมาเต็มๆนะในแต่ละชิ้นอะความหอมเนยความหอมขนมอ่ะมันมาเต็มอุ้ยแล้วพูดเต็มเสียงเลยอีสานแล้วมันเป็น
อืม เนี่ย
ASMR พี่คัง
ครับ
เอาอันเนี้ยจุ่มนมแล้วกิน ไปพูดเลยนะ
อืมตายได้เลยเหรอ
ตายได้เลย
อืม
โอ้โหเป็นยังไงอร่อยไหม
นี่ texture มันน่าสนใจ
อืม อืม อ่ะวันนี้ก็อร่อยเนาะ
วันนี้อร่อย อร่อยมากเลย
อร่อยนะ
เฮ้ยเอ็งเกิดสมัยบางระจันหรือเปล่าวะ
ข้าเป็นแม่พลอยเนี่ยที่แพงดิ้ง
<laughs>
อร่อยกินจงแก่ไล่เลย กินจงแก่เลยพัง
สำหรับวันนี้ ประมาณนี้แล้วกัน
เยอะมากตอนเนี้ย
ใครอยากซื้อย้ำอีกรอบ Daddy's Home Bakery
ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากกินแบบกินไปเรื่อยๆ เป้ยกับคังนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ LINE แล้วก็ Facebook ตรงนี้เลยค่ะ
Daddy Home Bakery
Daddy's Home Bakery นะคะ
เหมือนพ่อมาทำให้กิน
แล้วแม่ไปไหน
แม่ไม่ให้เข้าบ้าน
แบบแม่บอกแม่นี่แม่นี่นี่นี่แล้วเขาบอกแม่อะไรกัน
พ่อไม่ให้แม่เข้าบ้าน
ไม่เข้าบ้านแล้วแม่บอกมานี่มานี่นี่ก็พาพ่อแบบแม่ครับ
กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ